เวลาท่านพี่น้องไปร่ำเรียน ปรากฏว่า ไปเรียนมาแล้ว สรุปก็คือ อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยเป็นรูปร่าง นั่งอยู่บนบัลลังก์ ท่านพี่น้องครับ ถ้าท่านพี่น้องไปเรียน ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามนั่นแหละ ถ้าท่านพี่น้องไปเรียนแล้วก็ได้อะกีดะห์มาที่บอกว่า อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยเป็นรูปร่างนะ แล้วก็นั่งประทับอยู่บนบัลลังก์นะ ท่านพี่น้องครับ ท่านพี่น้องไปเรียนมาเนี่ยไม่ได้เป็นมุมินเลย เป็นกาเฟร
หรือมะกอลัตอิสลามียีนเนี่ยนะ ได้พูดมาว่า อัลลอฮ์นั้นทรงอยู่ประทับอยู่เหนือบัลลังก์ อัลลอฮ์นั้นมีมือสองมือ มีมือสองมือ โดยไม่ระบุรายละเอียด นั่นก็หมายถึงมือนั้นไม่เหมือนกับมือของมนุษย์ อัลลอฮ์มีมือสองมืออัลลอฮ์มีตาสองตา เขาบอกเลยทีเดียว ว่าอันนะละหูไอไนเห็นไหม ความเห็นของนักหะดีษของอัลสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์และของอบูลฮัสซันอัลอัชรี อัลลอฮ์มีมืออัลลอฮ์ประทับอยู่เหนือบัลลังก์อัลลอฮ์มีตาสองตา วะอันนะละหูวัจฮันอัลลอฮ์นั้นมีใบหน้า วัจฮันกามากอนเช่นที่พระองค์ได้ทรงกล่าวไว้วะยับกอวัจฮุร็อบบิกะซุลญะลาลิวัลอิกรอม ในกุรอานกล่าวถึงใบหน้ากล่าวถึงตา นะครับ เราแปลทั้งหมดเนี่ยแปลตรงตัวอักษรเนี่ย ก็ถ้าท่านอยากจะตีความท่านก็ตีความจากที่แปลนี่สิ แต่จะมาบอกว่าแปลไม่ได้ได้ไม่ได้ ไม่มีหลักฐาน อาจจะมีนักวิชาการบางคนให้ทัศนะเอาไว้ เพราะกลัวคนโง่จะคิดไม่เป็น ไปเข้าใจว่าอัลลอฮ์เหมือนกับมนุษย์เขาก็เลยไม่ให้แปล แต่ในความเป็นจริงเนี่ยจะมีใครแล้วที่เป็นมุสลิม แล้วก็จะมามีความเข้าใจผิดในเรื่องนี้ เราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว มุคอลฟะตุฮูตะอาลาลิลฮาวาดิสอัลลอฮ์นั้นไม่เหมือนกับของใหม่ ไลซะกะมิสลิฮิชัยอุนปรากฏอยู่ในอัลกุรอานอัลลอฮ์นั้นไม่เหมือนกับสิ่งใด ดังนั้นไม่ต้องมาแสดงความกังวล ไม่ต้องมาห่วงใย ความคิดที่มีความห่วงใยเนี่ยเป็นความคิดของคนไร้การศึกษา